จากรางวัลเทพทองพระราชทานและโล่เกียรติยศในสาขารายการสร้างสรรค์สังคมดีเด่นในปี 2552 และในปี 2554 สองพิธีกรของรายการวันนี้ที่รอคอยได้รับพระราชทานรางวัลระฆังทองรางวัลของผู้ทำคุณงามความดีให้กับสังคมและประเทศชาติจากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชโดยมีองคมนตรีเป็นผู้มอบโล่ในปีนี้รายการได้รับโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่นแก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบากประทานโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศรายการวันนี้ที่รอคอยจะขอยืนหยัดเพื่อสานฝันให้บุคคลที่พลัดพรากได้กลับมาพบกันอีกครั้งและมุ่งมั่นช่วยเหลือสังคมในทุกด้านตลอดไป
ไม่อยากให้แม่ไปอีกแล้ว45 ปีแม่ลูกรอคอยแม่ พ่อขอโทษลูก
คำใหญ่ๆเลยลูก แม่ตั้ง16 ปีลูก
สนับสนุน
วันนี้คุณรอคอยใคร
เราจะตามหาให้คุณ
ได้มีวันนี้ที่รอคอย
ได้มีวันนี้ที่รอคอย สวัสดีค่ะดิฉันนะชมพูนุช โรจน์สราสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์กลับมาพร้อมกับภารกิจตามหาคนรักที่พลัดพราก ทุกบ่ายโมงตรงวันเสาร์ทางมรนายทีวีนะครับการติดต่อเข้ามาที่รายการของเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะถ้าใครนะคะต้องการตามหาคนรักที่พลัดพรากจากกันไปนะคะให้ติดต่อมาที่เบอร์ 0896800843 นะคะหรือว่า www.ktvbroadcasting.com นะคะและอีกช่องทางหนึ่งคือ Twitter นะคะ @วันนี้ที่รอคอยค่ะพี่กิติคะภารกิจการตามหาวันนี้เป็นใครคะ
วันนี้คุณพิงค์ครับเป็นเรื่องที่เราจะช่วยตามหาพ่อให้กับลูกสาวกำพร้าตั้ง3 คนคุณพิงค์ครับ
โอ้
ทั้งที่คุณพ่อท่านที่ว่านี้ครับเป็นคุณพ่อที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณแม่ของพวกเธอต้องกินยาตายนะครับเป็นคุณพ่อที่ ทิ้งครอบครัวไปอยู่ที่ไหนไม่ทราบตั้ง 25 ปีไปมีครอบครัวใหม่ด้วยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตาม พวกเธอก็ยังคงรักพ่อคิดถึงพ่อนะครับแล้วก็อยากให้เราช่วยตามหาเดี๋ยวเราจะได้พบกับพวกเธอ นั่งคุยกันในช่วงหน้าแต่ว่าช่วงนี้ไปพบกับเรื่องราวของพวกเธอกันก่อนครับ
บางทีเห็นคนแก่ถูกทิ้งอย่างเงี้ย สองคนกับน้องสาวก็คือ ยังคิดว่าพ่อเราจะเป็นอย่างนี้ไหม หนูคิดถึงพ่อมาก
นี่คือคำพูดจากความรู้สึกของผู้หญิงที่ชื่อสัสิธรแซ่หว่อง ที่ได้ฝากผ่านรายการวันนี้ที่รอคอยไปถึงพ่อที่ชื่อประเสริฐแซ่หว่อง พ่อที่ทอดทิ้งเธอไปตั้งแต่แม่ของเธอเสียชีวิต ทำให้เธอและน้องสาวอีก2 คน ต้องอยู่อย่างคนไร้ครอบครัวไม่ใช่เพียงศศิธรเท่านั้นที่มีความต้องการอยากพบหน้าพ่อคุณวิภาวดีฝอยทองน้องสาวคนเล็กก็เป็นอีกคนที่โหยหาพ่อมาตลอดเช่นกัน
ตอนนี้เราก็สบายแล้วทุกอย่างเรามีทุกอย่างแล้วเรามีลูก อยากเจอขอให้เจอ ถ้าเขาไม่มาก็ขอให้ได้เห็นรูปเขาสักครั้งก็ยังดีขอมีรูปเขาไว้สักใบก็ยังดี ถ้าเขาไม่อยากมา
แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นลูกสาว3 คนกำพร้าพ่อนะครับ ต้องการให้เราตามหาพ่อที่หายไปมีครอบครัวใหม่นานกว่า 25 ปีนะครับ
พี่กิติคะแม้วันนี้เธอเติบโตขึ้นนะคะแต่เธอก็ยังคือชีวิตเธอก็สุขสบายแล้วแต่เธอก็ยังมีจิตใจที่อยากจะเลี้ยงดูพ่อเมื่อยามแก่เฒ่านะคะอยากจะตอบแทนบุญคุณซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมทีเดียว
ครับ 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 ครับ
ตอนนี้เราก็มาพบกับพวกเธอทั้ง3เลยนะคะขอต้อนรับค่ะคุณตุ๊กตาคุณโอแล้วก็คุณใหม่นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ งั้นขอย้อนไปค่ะ ได้ข่าวว่าคุณแม่เสียชีวิตเห็นว่าเป็นเรื่องของการกินยาฆ่าตัวตาย
ค่ะ ก็คือคงจะเสียใจที่ว่าคือเรารู้จากคนโตนะคะว่าพ่อเราเนี่ย ไปติดผู้หญิง แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ก็เลยแม่ก็คือแกมีความกดดันกับข้างบ้านด้วย ก็เลยแม่ก็เลยกินยาตาย
หลังจากนั้นอยู่กับใครคะคุณแม่เสียไปแล้ว
พ่อพาไปอยู่กับอาที่กรุงเทพ
อืม
ค่ะก็ยังอยู่ด้วยกัน3
ทั้งสามท่านเลยไหม
คน
อยู่กับคุณอานะคะ
ค่ะ
แล้วก็โตมาจากการเลี้ยงดูของคุณอา
อืม
มาอยู่กับยายตอนอายุ
ยาย
ตอนตัวหนูเองอายุ7 ขวบ
พอ7 ขวบไปอยู่กับคุณยายทั้ง3ท่านเลยป่ะคะ
เข้าป .1 2 คนค่ะ
สองคน
2 คน
โอเค
มีใครบ้างอยู่กับยายครับ
2 คน
อ๋อแล้วคนเล็กคุณโอ
คนนี้
ไปอยู่กับญาติ
ไปอยู่กับ
ให้ไปอยู่กับญาติ
ญาติอีกที่หนึ่ง
อ๋ออยู่ที่อีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
อืม
พี่กิติคะคุณโอเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยลำบากมากเลย
อืม
เล่าถึงชีวิตให้ฟังนิดนึงได้ไหม
สัก7 ขวบ ต้องไปอยู่กับอีกที่หนึ่งตรงนั้นอาจจะลำบากที่สุดคือเราต้อง ทำงานทุกอย่างเพื่อแลกที่เราจะได้อยู่ ได้เรียน โทษนะคะ คือเราต้องทำทุกอย่างอะ
อืม
อย่าง เด็ก7 ขวบต้องขี่รถซาเล้งไปเก็บผักบุ้งในบึง
ค่ะ
อืม
ต้องแบก เข่งเถาสูงๆก่อนไปโรงเรียนทุกวัน
เพื่ออะไรคะเพื่อให้จะได้เงิน มา
ไม่ได้เงินค่ะ
ก็คือ
ก็
ช่วยเขา
กินอยู่กับเขาช่วยงานในบ้าน
ช่วยเขากินอยู่กับเขา ก็เหมือน เอาแรงงานแลกกับสิ่งที่เราจะต้องได้อยู่ ได้กิน
อืม
ก็ไปโรงเรียนสายทุกวัน
ค่ะ
บางครั้งก็มีโดนตี คือ บางทีเราก็เหนื่อยอ่ะแล้วเด็กอ่ะ
อืม
ก็มีอยู่ครั้งนึงว่า เราไปนั่งพักที่ร้านเสริมสวยหน้าร้านเสริมสวยแล้ว เอาไม้ลูกชิ้นอ่ะจิ้มน่อง
อืม
แล้ว เลือดก็ไหลอะนะ
เอาละนั่นก็เป็นช่วงที่ถือว่าผ่านมาแล้วเป็นช่วงที่เรายังจำได้ดีเพราะว่ามันช่วงที่เรา
มันไม่มีวันลืม
ครับ
กลับมาถึงเรื่องดีๆบ้างดีกว่าเนาะช่วงเวลาที่คุณพ่อเคยรับไปเที่ยวถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวที่บ้านคุณพ่อ
ค่ะ ไปเที่ยวที่บ้านพ่อ
ไปไหนกันบ้างคะตอนนั้น
ก็ไป ที่บ้านเขาเขาจะเปิดเป็นอู่ซ่อม รถ10 ล้อ ก็ไปเล่นกับคือลูกใหม่ลูกกับแม่ใหม่อีกคน
ของพ่อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ไปเล่นกันได้นอนค้างไหม
อ๋อ
นอนค้างอยู่
หลายวันไหมคะ
แล้วก็พ่อก็ทำกับข้าวให้กิน
หลายวัน
คุณพ่อทำกับข้าวให้ทานด้วย
ค่ะ วัน
อืม
ใช่ไหมคะ
กลับนี่ก็พ่อเป็นคนนั่งรถทัวร์ไปส่งที่บ้านอา
ไปส่งด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะแล้วก็ให้อะไรด้วยนะให้
ค่ะ ให้เงินแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่
เงิน แล้วก็ ซื้อเสื้อผ้าให้
ของชุดยังจำได้เป็น
นั่นก็คือ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยของทั้งสามท่านใช่ไหมคะ
สีขาว
อืมครับ
ค่ะ เป็นเพราะอะไรนะคะคุณพ่อถึงขาดการติดต่อไปเกือบ30 ปีนะคะเราก็ต้องค้นหาคำตอบนี้ให้ได้ทีมงานของเราค่ะลงพื้นที่ไปหาคำตอบไปชมการลงพื้นที่ของทีมงาน
ข้อมูลจากคุณศศิธรและคุณวิภาวดีระบุว่าบ้านเดิมที่ครอบครัวเคยอาศัยอยู่คือบ้านเลขที่ 652 หมู่ที่ 5 ตำบลโคกเดือ อำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์และคนที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับพ่อของเธอก็คือพ่อและแม่บุญธรรม ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยจึงตัดสินใจลงพื้นที่ที่บ้านพ่อและแม่บุญธรรมของคุณกฤติยาและคุณวิภาวดีคุณอังคณาเมื่อรู้วัตถุประสงค์ของทีมงานว่าต้องการตามหาคุณประเสริฐแซ่หว่องเธอบอกกับเราว่ารู้เพียงคุณประเสริฐเป็นคนบางเลนจังหวัดนครปฐมพร้อมกับเล่าเรื่องราวในอดีตให้เราฟัง ระหว่างที่ทีมงานกำลังพูดคุยอยู่กับคุณอังคณาคุณอนนบฝอยทองพ่อบุญธรรมของทั้งสองคนก็เดินทางกลับมาพอดีเมื่อรู้ว่าเรากำลังตามหาคุณประเสริฐเขาบอกกับเราว่าคนที่น่าจะให้ข้อมูลเราได้ดีก็คือคุณพมิตรพงษาโรจน์อดีตผู้ใหญ่บ้านทีมงานเดินทางไม่นานก็ถึงบ้านผู้ใหญ่พมิตรเมื่อเราสอบถามถึงคุณประเสริฐแซ่หว่องผู้ใหญ่บอกกับเราว่าเคยมีคนบอกว่าเขาไปอยู่ที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเคยไปตามหาแล้วแต่ก็ไม่พบ
เดิมผมอยู่กับมันเนี่ยที่ บางพิกุลแหละ มาเช่าห้องอยู่ติดกันใช่ไหม ห้องเจ๊หวยบ้างห้องนั้นแหละ
ที่เจอพ่อบุญธรรมเขาแล้ว เขาบอกว่าไม่อยู่สุพรรณก็อยู่บางเลนนครปฐม
พี่แอฟลองถาม เขาอีกทีนึงว่าเขาไปแต่งงานกับใครอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
ทีมงานได้สอบถามย่าหวยถึงเพื่อนสนิทของคุณประเสริฐ ย่านึกได้จึงแนะนำให้เราไปพบกับลุงแหวงเมื่อเราสอบถามหาคุณประเสริฐแซ่หว่องลุงบอกกับเราว่า เขาไม่ได้เจอกับคุณประเสริฐมานานมากแล้ว
ขอขอบคุณ Toyota Innova ที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้
ความหวังสุดท้ายของเราก็คือคุณลุงแสวงซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณพ่อแต่คุณลุงก็บอกว่าไม่ได้เจอมานานแล้ว คราวนี้คุณลุงคนนี้เป็นคนเดียวกับที่บอกว่าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ ไม่ใช่เอาคนละคนกันเนาะ
ไม่ใช่
แต่ว่ายังไงผู้ชมก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเธอทั้ง3ด้วยนะครับ ช่วงนี้เราจะพักสักครู่ก่อนนะครับกลับมาแล้วเพื่อที่จะพบคำตอบที่ทั้ง3ท่านรออยู่ในช่วงหน้าครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ